อะไรให้ดึงเส้นประสาทเส้นอะไรให้ครับให้มันเข้าที่เป็นการเหมือนว่าเรา ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ ผมว่าถือว่าเป็นความโชคดีของผมที่รักษาถูกจุดณตอนนั้นเหมือนว่าเราได้หยุดอาการของโรค ใบหน้าบิดเบี้ยวได้ทันท่วงทีแล้วก็ทันเวลานะครับเป็นความโชคดีที่สุดในชีวิตของผม ที่ไปเจอนะครับถ้าผมไม่ไปซื้ออาหารวันนั้นผมคงจะ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกเหมือนว่าร่างกายอ่อนแรงนะครับไม่มีแรงไม่กลับมาเป็นปกติได้เร็วขึ้นจนถึงทุกวันนี้นะครับผม วันนั้นถือเป็นความโชคดีนะครับอาการก็หลังจากนั้นปุ๊บอาจารย์ก็จะให้ยาสมุนไพร เหมือนว่าให้เรา มาทานเพื่อทำให้เส้นเอ็นตามร่างกายของเรานี้มันเกิดจากอาการตึงเพราะว่าเราใช้งานมาหนักทั้งชีวิตเราไม่เคยรักษาเลยนะครับนี่แหละแกก็บอกว่าสุขภาพของเราเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญถ้าเราเป็นอะไรไปไม่มีอะไรมาทดแทนได้แกก็บอกว่าสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพและชีวิตของเราถ้าเราเป็นอะไรไปนี้ ใครล่ะจะดูแล ลูกแกบอกนะอาจารย์ท่านเมตตานะครับ ผมก็น้อมรับคำเมตตาจากท่านแล้วก็คำสั่งสอนของท่านนะครับแล้วก็เราก็ได้ยาสมุนไพรมาชุดหนึ่งก็ค่ะให้เรามารับประทานแล้วก็ขับเส้นขับพิษที่อยู่ในร่างกายของเราเหมือนว่าเราสะสมไว้นาน เส้นเอ็นของเรามันก็เลย